โอ้ย หนูว่าเราก็ทำงานทุกงานเต็มที่แหละค่ะ คือต่อให้บางทีมันมีเราคนเดียวอะเนาะ แต่เราก็เชื่อว่าลูกค้าที่ตัดสินใจให้เราไปงานนั้นจะได้ความคุ้มค่าที่สุด เพราะเรารู้สึกว่าเราตัดสินใจรับแล้วเราจะทำให้ดีที่สุด เหมือนทุกๆงานไม่ว่าจะเป็นงานละครหรืออะไร หนูเชื่อว่าหนูจะทำอย่างเต็มที่ที่สุด แล้วหนูก็เชื่อว่าเออแบบผู้จัดหรือผู้กำกับก็จะเห็นในสิ่งที่เราตั้งใจที่จะทำ เราไม่ได้เก่งหรอกค่ะ แต่ว่าเรามีความตั้งใจจะทำให้มันดีที่สุด
อย่างออกงานอีเวนต์วันเนี้ยค่ะเหมือนแบบเราจัดเต็มใช่ไหมไม่ได้แบบต้องตั้งใจให้มันต้องเต็มขนาดเพื่อจะแบบ
ตามสคริปต์
ทำไมนะคะ สคริปต์เป๊ะเลยค่ะ แต่ว่าปกติก็เวลาแบบเดินก็เอวสับแบบนี้อยู่แล้ว มันแบบว่า
เออ inner
อย่าให้เสียชื่อ Miss Universe Thailand
เอ
เออ
เลยเออค่ะ
อ
เสียใจเปล่าหลายคนมองว่าแบบเวลาไปงานแต่ละครั้งเราจะแบบขโมยซีนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ขโมยซีนเด่นกว่าคนอื่น
หนูขโมยได้ด้วยหรอ <laughs> คือหนูว่าแต่ละคนก็ก็มีจุดเด่นของตัวเองอะนะคะ
ทั้งที่เราไม่ได้ทำ
คืออันไหนที่เป็นจุดเด่นของเราเราก็พยายามทำของเราให้ดี แล้วก็อันไหนที่เป็นจุดที่เรารู้สึกว่าเรายังทำไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย หนูก็รู้สึกว่าเออเราก็ต้องพัฒนาส่วนนี้นะ เราก็มองข้อดีของคนอื่นเขาเราก็พัฒนาตัวเอง
เดี๋ยววันนี้เสียงกรี๊ดเกรียวกราวเลยเรา
อืม
ขอบคุณน้องๆแฟนคลับจริงๆ
ออกมาแต่ละ
คือบางทีเราเรารู้ว่าเหนื่อยเนาะเวลาตามเราแบบหนูมีงานติดกันสามวันอย่างเงี้ยค่ะน้องๆก็ต้องตามสามวัน ขอบคุณจริงๆ มันเป็นกำลังใจคือจะบอกว่าตอนซ้อมก็คือไม่ได้เต้นแบบเบอร์นี้อ่ะแต่พอมีเสียงกรี๊ดโอ๊ยเบอร์เต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมค่ะสนุกเพราะว่าแบบเราได้เสียงกรี๊ดเราก็มีกำลังใจอะเนาะ
เออ ครับ ครับสรุปเขามายังครับกับเพื่อนสนิทได้เล่นแรงริษยา คนแชร์ภาพแล้ว
เหรอคะ
ใช่มีคนแชร์แบบ
อืม
เออ
เป็นวงใน
เขาบอกว่าเป็น
ไม่ได้ชื่อแรงละครเรื่องนี้นะ
แรงริษยาไม่เหรอ
เริงริษยาอะไรสักอย่าง
ไม่ไม่
เออสักอย่างเอออะไรสักอย่าง
ริษยาปะ
มีคนหนูไม่ทราบว่าไม่น่าใช่เรื่องนี้นะคะเออแต่ว่า แต่ว่าคือคือคิวอ่ะก็คือยังยังดูตัวพระเอกอยู่ว่าแบบใครได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวเอ่อชื่อเรื่องไม่น่าเขาเปลี่ยนชื่อเหรอ
ไม่รู้มันเป็นภาพเขียนว่าแรงริษยาเลย
แรงริษยาหรือ เริงริษยาอะไรสักอย่างริษยาถูกไหม
เดี๋ยวไปทำเป็นพึงพระนางบ้างดีกว่ากำลังอิน
เออ เออแต่ว่าเป็นพงเป็นภาพเรียบร้อยแล้วนะปุ๊กลุกคู่มินเลย
ไม่ <coughs> เหรอคะ ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนชื่อเรื่องหรือเปล่าแต่ว่าไม่ไม่ชื่อที่ที่คุยไว้ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ชื่อเนี้ย
แต่คือได้เล่นกับพี่มินแน่นอน
มีด้วย
ใช่ใช่ค่ะคือคุยกันว่าเออถ้าเกิดว่าคิวได้นะคะตอนนี้ก็คือรอรอคิวเราได้แล้วก็รอคิวพระเอกได้อะไรเงี้ยค่ะ
เออ
พี่มี confirm แล้ว
อ๋อ
คือคือเรารอจังหวะคือต้องมันเป็นสามคนไงคะมันก็คือรอสามคนได้ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเออแบบคนใดคนนึงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้อะไรเงี้ยคือตอนนี้ก็รอเคาะอยู่แต่
อ่า
แต่
ว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
แต่เป็นละครแซ่บแน่นอนแบบต้องแบบ เขาบอกเป็นอารมณ์แบบซีนต้อง
แซบแน่นอนค่ะ
เชือด
แบบนี้ใช่ไหม
แซบแซบแซบค่ะ
เออ
เออ
แฟนๆนี่รอกันแบบใจจดใจจ่ออยากเห็นประชันฝีมือกัน
เออหนูก็ตื่นเต้นเหมือนกันหนูก็ลุ้นๆเหมือนกันค่ะคือมันก็โจทย์ยากขึ้นเรื่อยๆเนอะเวลาเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็พยายามแบบลองเล่นอะไรใหม่ๆเพราะว่าเชื่อว่าแฟนๆก็แบบบางคนอาจจะเบื่อหนูดราม่าเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เขาเคาะเขาจะเคาะตอนไหนอะปูรู้ที่คุยกับเราไว้ผู้ใหญ่อะ
คิดว่า
คือตอนนี้ก็คือยังยังหาตัวตัวพระเอกอยู่เรื่อยๆอะค่ะอืม
เออ ครับเราอยากมีพระเอกในดวงใจ
อยากได้ใครดีอะ
เออมีใครอยากร่วมงานไหมล่ะเออ
ไหมพี่วงพี่เวียพี่วงพี่ไม้อะไรอย่างเงี้ย
ชอบใครคะพี่ออฟ
ชอบพี่ไม้จ้า
โอ
ออ้กตัวแรงออกตัวแรงออกตัวแรงเอาไหมไหม
ย เบอร์แรงเบอร์แรงเบอร์แรง ก็จริงๆใครก็ได้อะค่ะแต่ว่ากับกับไม้อาจจะยากนิดนึงเนาะเพราะว่าเราร่วมงานกันมาหลายเรื่องแล้วอะค่ะก็คือมันต้องแบบเหมือนมันต้องไปวนไปที่คนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ หลายเรื่องอืม อืมแต่เราก็ลุ้นอยู่เหมือนกันเนาะ
ลุ้นว่า
ลุ้นว่าจะได้เล่นกับใครอะไรอย่างเงี้
ว่าจะเป็นใคร
เออลุ้นๆค่ะก็ลุ้นเหมือนกันอืม
ยเออ อืมครับอันอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เนิร์ดคืออะไร
ไม่ใช่พี่
ขำแรง
อันนะอ่ะเพิ่งรู้อีกเรื่องหนึ่งชาวเน็ตสงสัยว่าเวลาเราออกงานแต่ละครั้งทำไมต้องจัดเต็มแล้วต้องเป็นแบรนด์เนมหมดอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนลุคแบรนด์เนม
อ๋อ
เออ
ก็จริงๆจริงๆหนูหนูสามารถที่จะใส่ได้ทุกแบรนด์นะคะก่อนหน้านี้คือเราก็ใส่แบรนด์ไทยเพราะเราจริงๆเรารู้สึกว่าพี่ๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบ
ใช่ใช่ใช่ แบรนด์แล้ว
พี่ชาญพี่ชอนพี่มันคือเราเราใส่มาหมดแล้วอะค่ะแต่ว่า
ใช่ตอนนี้เก็บ
อย่างบางงานที่ไปงานใหญ่ๆอะบางทีมันต้องใช้ชุดยาวแล้วบางชุดชุดยาวแบบเออพี่ๆนักแสดงคนอื่นบางคนก็ใส่ไปแล้วอะเนาะแล้วมันก็แบบปกติเราก็จะเลือก เขาเรียกว่าอะไรอะชุดให้มันเหมาะกับแต่ละงานนั้นๆนะบางทีมันมันใส่ไปแล้วอะค่ะเราก็ต้องแบบเปลี่ยนไปบ้างอะไรบ้างแต่ว่า
เออ
ตามความเหมาะสมของงานค่ะคือไม่ได้แบบยึดติดว่าจะต้องแบบแบรนด์นี้เท่านั้นหรืออะไรเงี้ยค่ะอืม
แต่คนเอาไปเปรียบแบบเหมือนมีนพิชยาเพราะมีนพิชยาก็ต้องแบบแต่ละแบรนด์เป็นแสนแสนเออ
แบรนด์เหมือนกันแล้วคนละแบรนด์ด้วยหลักแสนทั้งนั้นเลย
ก็จริงๆไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับพี่มินหรอกค่ะก็ก็เออเราก็
อืม
ถ้าอันไหนที่แบบว่ามันมันเป็นแบรนด์ไทยเราก็แบรนด์ไทยอันไหนที่มันแบบมันตันแล้วแบบอันนี้คนนี้ใส่แล้วชุดยาวมันยังไม่มีแบบคนนี้ใส่ไปแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นแบบต้องเป็นแบรนด์นอกสลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่แบบความเหมาะสมที่ที่เราจะจะใส่ในแต่ละงานนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ เราเห็นกระทู้นี้ไหมอ่ะ
แต่บูก็เลือกแต่แบรนด์ไทยก่อนเป็นหลักนี้ว่าค่ะ
คือช่วงหลังๆอ่ะมันมันแบบบางทีบางช่วงมันยังไม่มีคอลเลกชันใหม่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใส่แบบไปหลายตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยงานนี้เป็นงานใหญ่นะเราก็ต้องลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออตัวเห็นตัวเราเห็นกระทู้นี้ยังที่แบบคนมาคอม
มี
คนบอกว่า
เมนต์ว่าเราติดแบรนด์เนมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มีมาเหมือนกันค่ะแต่จริงๆต้องบอกว่าเราเรายังเรายังเอ่อรู้สึกว่าความสามารถของคนไทยในการดีไซน์ชุดคือแบบไม่แพ้ชาวต่างชาติเลยเพราะฉะนั้นคือเราไม่ได้แบบซีเรียสแต่ว่าบางทีตามความเหมาะสมของงานแต่ละงานคือเราอาจจะไม่ได้แบบ
อืม
คือเราไม่ได้ยึดอะค่ะว่าจะต้องแบรนด์ไทยหรือแบรนด์นอกคือตามความเหมาะสมของงานอะไร
อ๋อ